ขอมอบเวลานี้ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงาน ในหัวใจของพวกเราทั้งหลาย ขอพระวิญญาณของพระเจ้าประทับอยู่ที่นี่ ทรงสอนเรา ในทุกๆย่างก้าวที่เราจะเดินไป อย่าให้มีสักก้าวไหนที่เราลื่นพลาด ทำให้เราเองนั้นพลาดจากน้ำพระทัยของพระเจ้า จากแผนการนิรันดร์ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเถิด ขอเชิญพระวิญญาณของพระเจ้าพระผู้ช่วย ที่จะสถิตอยู่ณที่นี่ แต่ต้องหัวใจของเราเปิดตาใจเราและสำแดงพระองค์กับเรา ให้เราได้เข้าถึงพระทัยพระองค์ ได้รู้ถึงพระทัยของพระองค์ และเราเดินตามน้ำพระทัยของพระองค์ ให้เรามีกำลังให้เรามีชัยชนะที่จะต่อสู้ ยุทธอุบายของมารซาตานได้ และที่เราทั้งหลายเองนั้นจะมีหัวใจที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ เป็นวิหารที่พระเจ้าประทับอยู่ ขอพระเจ้าทรงโปรดสร้างเราขึ้นใหม่ให้เป็นวิหารที่งดงามของพระองค์ เป็นที่ประทับของพระองค์ ในค่ำคืนนี้ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญา ในความรู้และในความเข้าใจทุกทุกสิ่งที่พระเจ้าจะเปิดเผยพระองค์กับเรา ให้เราเองนั้นได้ฟังพระวจนะด้วยความตื่นเต้นสดใหม่ฝ่ายวิญญาณ ให้เราได้รับอาหารที่ทำให้เราเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณด้วยกัน ลูกขอมอบเวลานี้ไว้กับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน มัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด นะคะ บอกว่า พระเยซูจึงเสด็จเข้าไปในวิหาร ของพระเจ้า ทรงขับไล่บรรดาผู้ซื้อขายในบริเวณพระวิหารนั้น และคว่ำโต๊ะผู้แลกเงิน กับทั้งคว่ำม้านั่งผู้ขายนกพิราบเสีย พระองค์ตรัสกับเขาว่ามีพระวจนะ เขียนไว้ว่า นิเวศของเราเขาจะเรียกว่าเป็นนิเวศอธิษฐาน แต่เจ้าทั้งหลายมากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร คนตาบอดและคนง่อยพากันมาเฝ้าพระองค์ในบริเวณพระวิหาร พระองค์ได้รักษาเขาให้หาย แต่เมื่อพวกปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ได้เห็นการมหัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำ ทั้งได้ยินหมู่เด็กร้องในบริเวณพระวิหารว่าโฮสนาแก่ราชโอรสดาวิด เขาทั้งหลายก็พากันแค้นเคือง เขาทั้งหลายจึงทูลพระองค์ว่าท่านไม่ได้ยินคำที่เขาร้องหรือ พระเยซูตรัสตอบว่าได้ยินแล้ว พวกท่านยังไม่เคยอ่านหรือว่าพระองค์ทรงกระทำให้คำสรรเสริญอันจริงแท้ออกมาจากปากเด็กและทารกที่ยังไม่หย่านม พระองค์ได้ทรงละจากเขาและเสด็จออกจากกรุงไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี เอเมนในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงพระเยซู ได้โกรธมากแล้วพระองค์ก็คว่ำโต๊ะ ของพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในบริเวณพระวิหาร โหแล้วทำไมพระองค์ถึงต้องล้มโต๊ะขนาดนั้นทำไมพระองค์ถึงมีอารมณ์โกรธ ทั้งที่พระองค์คือพระเจ้าพี่น้องเรามาดูในบริบทนี้ด้วยกันว่า พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในพระวิหารเหล่านั้นน่ะ นึกออกไหมว่าพระวิหารของพระเจ้าในสมัยนั้นน่ะก็ ก็ใหญ่โตแล้วก็เป็นวิหารเหมือนกับเป็นศูนย์กลาง เป็นใจกลาง ที่คนต่างชาติเนี่ยก็มาเดินทางมาจากหลายประเทศเพื่อจะมานมัสการพระเจ้าที่พระวิหารของพระเจ้า เพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มพวกพ่อค้าแม่ค้านี่แหละ ก็จะมี มาตั้งร้านค้าเพื่อจะขายของอ่า เพื่อจะขายของในพระวิหารนั้นเขาขายอะไร เขาก็จะขายสิ่งที่ คนในพระวิหารใช้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบูชา ไม่ว่าจะเป็นสัตวบูชาหรือมีนกหรือมีแพะแกะอะไรพวกนี้เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราจะนมัสการพระเจ้าเนี่ย เขาต้องใช้ สัตวบูชาเอามาเผาถวายเพราะฉะนั้นคนที่จะมานมัสการก็ต้องมีการซื้อขาย สัตวบูชาเหล่านั้นเพื่อที่จะเอามาเอามาเผาถวายพระเจ้า เพราะฉะนั้นคนต่างชาติก็ต้องมามีการแลกเปลี่ยนเงิน เพื่อที่จะเอาเอ่อ เอาเงินเนี่ยมามามีการแลกเปลี่ยนเงินตราเพื่อที่จะได้เป็นเงินตราในสกุล ที่พระวิหารเนี่ย ใช้ ก็เป็นเงินตราชนิดเดียวที่พ่อค้าเนี่ยยอมรับ คือพูดง่ายๆว่า เอ่อพ่อค้าเนี่ยขูดรีดว่างั้นเถอะแล้วก็ ขาย ขายสัตวบูชาเนี่ยแพงสูงลิบลิ่ว แพงมากถึงขนาดขูดเลือดขูดเนื้อกับคนที่เดินทางมาไกลกับคนต่างชาติอ่ะ แล้วก็เอ่อเอาเปรียบ ประมาณว่า เอ่อให้สินค้าที่เกินให้สินค้าที่ราคา ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ใน ให้ซื้อ ให้คนขายให้คนซื้อสินค้าในราคาที่สูงกว่ามาตรฐานถือว่าเอาเปรียบคนน่ะ คือหลอกลวงคนนั่นเอง คือมุ่งหากำไรเกินควร แล้วส่วนนั้น เป็นพระวิหารซะด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มพ่อค้าเหล่านี้เนี่ยแสวงหาผลกำไรเกินควร สร้างปัญหาให้กับผู้ที่มานมัสการ และก็ใช้บริเวณที่ ขายของตรงนั้นน่ะ เป็นบริเวณที่คนต่างชาติ ที่เขาจะต้องมานมัสการตรงนั้น แล้วพ่อค้าแม่ค้าก็มาตั้งโต๊ะตรงนั้นด้วย คือพูดง่ายๆว่า เอาเปรียบแล้วก็สร้างปัญหา แล้วก็เกิดความวุ่นวาย แทนที่คนจะมานมัสการพระเจ้า แบบสงบอ่ะ ก็ มีความวุ่นวายอยู่ในพระวิหาร ทำให้พระเยซูเห็นสิ่งนี้เนี่ย พระองค์รู้สึกโกรธมาก พระองค์ก็เลยจัดการโดยการล้มโต๊ะเลย ล้มโต๊ะเลย ไม่พระองค์ไม่สนใจว่าว่าว่าใครจะยังไง เพราะว่าคนเหล่านั้นมีท่าทีไม่ถูกต้องในในนิเวศพระเจ้า ซึ่งพระคัมภีร์กำลังบอกว่า พระเยซูพูดบอกว่านี่เป็นนิเวศ แห่งการอธิษฐานนะ แต่เจ้าทั้งหลายมามาให้นิเวศของพระเจ้ามาเป็นถ้ำของโจร นี่คือสิ่งที่พระเยซูโกรธมาก ดูหมิ่น พระวิหาร ไม่ให้เกียรติพระเจ้า แล้วก็ใช้สถานที่ของพระเจ้ามาเพื่อที่จะ ทำสิ่งที่ ผิดบาป ความโลภ ความเห็นแก่ตัว คือทำสิ่งที่ที่พระเจ้าสะอิดสะเอียนน่ะ ทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยในนิเวศของพระเจ้าด้วย เพราะฉะนั้น สิ่งนี้เป็นข้อคิด เป็นข้อคิดพระคัมภีร์กำลังบอกว่า ในหนึ่งโครินธ์บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหาร เป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้นท่านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่าน อันนี้เราเราเห็นถึงว่าพระวิหารในในสมัยเดิมเนี่ยก็คือเป็นวิหาร ที่เป็นอาคารใช่ไหม แต่ปัจจุบันนี้พระเจ้ากำลังเล็งถึงวิหารที่เป็นเรา ก็คือร่างกายของเรานี่แหละเป็นวิหารของพระเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราใช้ร่างกายของเราไม่ถูกต้อง ก็ไม่ต่างจากที่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในพระวิหารด้วยความขูดรีดขูดเนื้อ คือไม่สนใจจะมานมัสการแต่ฉันจะเอาเงินอย่างเดียว ฉันจะโลภฉันจะต้องเอาเงินให้มากที่สุดโหแบบ นี่คือจิตใจที่ชั่วร้ายเลย แล้วก็ในวิหารของพระเจ้าด้วยไง กำลัง อุปมาเป็นความเปรียบเทียบว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยพระเจ้ากำลังเปรียบเทียบวิหารคือร่างกายเรา ถ้าวันนี้เราเราไม่ให้ตัวเราอ่ะเพราะพระคัมภีร์บอกว่าวิหารเป็นที่ประทับของพระเจ้า เราควรจะให้วิหารนั้นเป็นที่แห่งการนมัสการ เป็นที่แห่งการนมัสการถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ร่างกายของเราอ่ะถ้าเราใช้ร่างกายในทางที่ไม่ถูกต้องก็ถือว่าไม่ได้นมัสการถือว่าไม่ถวายเกียรติพระเจ้าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเราเนี่ยต้องถวายเกียรติพระเจ้า ถือว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้า อย่าให้มีสิ่งสะอิดสะเอียนหรือว่ามีสิ่งที่มันไม่ดีอยู่ในร่างกายเราหรือว่ายกอวัยวะไปทำสิ่งที่เป็นความบาปไม่อย่างนั้นก็ไม่ต่างจากที่พระเยซูก็จะล้มโต๊ะด้วยเช่นกันวันนี้ถ้าเราเองนั้นไม่ได้กลับใจจากความบาปในชีวิตของเราหรือว่าเรายังยกอวัยวะของเราให้แก่บาปอยู่ วันหนึ่งพระเยซูจะต้องล้มโต๊ะ วันหนึ่งพระเยซูก็จะต้องจัดการกับเราแน่นอนถ้าเราไม่ยอมกลับใจ ในโรมบทที่หกข้อสิบสามบอกว่าอย่ายกอวัยวะของท่านให้แก่บาป ให้เป็นเครื่องใช้ในการอธรรมแต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าเหมือนหนึ่งคนที่เป็นขึ้นมาจากความตาย และจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้า เพราะฉะนั้น เมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นของพระเจ้าเราจึงใช้อวัยวะแก่การอธรรม เราก็ไปเสพยา เราก็ทำร้ายร่างกายเราก็เอาความเกลียดเข้ามาในร่างกายเอาความโกรธเอาความชั่วเอาความโมโห เอาความโลภเอาอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาในความคิดเข้ามาในร่างกายเรา เพราะเมื่อก่อนนั้น เราไม่ได้เป็นของพระเจ้าเราก็เลยยกอวัยวะของเราทั้งหมดให้แก่การอธรรมทั้งหมด พูดง่ายๆว่าเป็นเครื่องบูชาแก่การอธรรม แต่วันนี้ เมื่อเราเป็นของพระเจ้าแล้วพระเจ้าซื้อเราได้ราคาสูงเอาเรากลับมาแล้วเราเป็นของพระเจ้าแล้วเราจึงต้องถวายตัวของเราแด่พระเจ้าแล้วก็ยกเอาอวัยวะของเรานั้นมอบถวายแด่พระเจ้าใช้ในการชอบธรรมแทนกลับมาให้พระเจ้าล้างสิ่งเก่าให้ล่วงไป ในโรมบทที่หกข้อที่สิบเก้าบอกว่าข้าพเจ้า ยกเอาตัวอย่างมนุษย์มาพูดเพราะเหตุเนื้อหนังของท่านอ่อนกำลัง เพราะท่านเคยให้อวัยวะของท่านเป็นทาสของการโสโครก และของ การบาปซ้อนบาปฉันใดบัดนี้ท่านจงให้อวัยวะของท่านเป็นทาสของความชอบธรรม เพื่อให้ถึงการชำระให้บริสุทธิ์ฉันนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ พระเจ้ากำลังสนใจตัวเราร่างกายเราชีวิตของเราพระองค์ไม่ได้สนใจวิหารที่สร้างด้วยอาคาร อีกต่อไปแต่พระองค์กำลังสนใจท่าน เพราะว่าท่านคือวิหารของพระเจ้า พระเจ้าประทับอยู่ในท่าน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้านั้นประทับอยู่ในเรา ในร่างกายของเราเนี่ยเราจะยอมปล่อยให้ร่างกายเราทรุดโทรมได้ไหม เราจะปล่อยให้ร่างกายเรายังมีบาปเต็มอยู่ในใจของเราอยู่หรือเปล่าเรายังปล่อยให้ความคิดชั่วร้ายความโกรธแค้นการไม่ให้อภัยความเกลียดชังความโลภ อยู่ในหัวใจของเราอยู่หรือ ถ้าพระเจ้าประทับอยู่ในเราอ่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอยากให้เราเองนั้นถวายเกียรติพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้านั้นประทับอยู่ในร่างกายเรา พระเจ้าประทับอยู่ในใจของเรา อย่าให้ใจของเรามืดมน อย่าให้ใจของเราเองนั้นสกปรก จงชำระใจให้สะอาด เพราะว่าพระเจ้าประทับอยู่ในหัวใจของเรา เพราะฉะนั้นจงชำระความคิดของเราให้บริสุทธิ์ จงชำระปากของเรา อย่ายกอวัยวะให้บาป หมายความว่าอย่าให้อวัยวะในร่างกายของเราทำการอธรรม ถ้าเรามีปากเราพูดแต่คำด่า เราพูดแต่คำสาปแช่ง เราพูดแต่คำที่ไม่ถวายเกียรติพระเจ้า อันนี้แหละคือการยกอวัยวะให้บาป ใช้ปากพูดในสิ่งที่อธรรม หรือหู ชอบฟังชอบได้ยินสิ่งที่มันไม่ดี ชอบฟังสื่อที่มันไม่ดี ฟังแล้วมันทำให้เราทำบาปอย่างเงี้ย นี่คือการยกอวัยวะให้บาป เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเป็นของพระเจ้าเราต้องเลือกที่จะฟังแล้ว และเราก็ต้องเลือกที่จะพูดแล้วว่าจะต้องพูดอะไรที่ที่เป็นคำที่พระเจ้าพอพระทัย และฟังสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังอะไรแล้วทำให้เราไปทำบาปอย่าฟังเด็ดขาด แต่ถ้าเราฟังพระคำพระเจ้าฟังคำสอน ฟังเพลงนมัสการ ฟังสิ่งที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าพอพระทัย แล้วทำให้เราเองนั้น ร่างกายของเราชีวิตของเราจะเป็นที่ประทับของพระเจ้า พระเจ้าจะประทับอยู่ที่นี่ เมื่อเราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรม พระองค์ก็จะประทับอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้อวัยวะทุกอย่างในร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นมือแขนขาดวงตา หรือความคิดจิตใจหรืออวัยวะภายในทั้งหมดอยู่ในการดีทั้งสิ้น ตาของเราก็จะมองจดจ้องอยู่ที่พระเจ้า สิ่งที่ควรที่จะจดจ้อง เราจะไม่ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งเบื้องต่ำ เราจะไม่ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำให้เราตกต่ำ หรือสิ่งที่ทำให้เราหดหู่ หรือคิดหรือจดจ่อแล้วทำให้เรารู้สึกโกรธแค้น ทำให้เราไม่ให้อภัย ทำให้เราจะต้องทำร้ายหรือทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ อย่าไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น ถ้าจดจ่อแล้วทำให้เราเอ่อทำสิ่งที่เป็นความบาป จงรีบชักสายตาของเราออกมา จงละสายตาของเราด่วนเลย และจดจ้องมองที่พระเจ้า จดจ้องมองที่พระเจ้า ให้สายตาฝ่ายวิญญาณของเราเพ่งมองที่พระเจ้า จดจ่ออยู่ที่พระเจ้า มือของเราก็จะไม่จับต้องการงานอธรรม มือของเราก็จะไม่จับต้องการงานอธรรม แล้วเราก็จะไม่ทำร้ายร่างกายตัวเราเอง ร่างกายเนื้อหนังเราก็เป็นของพระเจ้า เราจะไม่ทำร้ายร่างกายตัวเอง ด้วยการเอามีดมาเฉือนเนื้อหนังของเรา ไม่ว่าจะเป็นการสักยันต์ การอะไรต่างๆ หรือเอาผีเข้ามาสู่ในร่างกายเรา ผ่านการสักยันต์ มีการวิทยาคมต่างๆ มีการปลุกเสกแล้วเอาเข้ามาในร่างกายเรา อะไรแบบนี้แหละพี่น้อง พระเจ้าบอกว่าพระองค์เกลียด พระองค์จะล้มโต๊ะชีวิตของท่าน ถ้าวันนี้ท่านยังไม่ยอมกลับใจในการที่ยกอวัยวะไปสู่การอธรรมอยู่ วันหนึ่งพี่น้องคะจะถึงเวลาที่พระเจ้าจะมาพิพากษาและพระเจ้าจะมาล้มโต๊ะทั้งหมด ภาพของการล้มโต๊ะของพระเยซูคือการพิพากษาพี่น้องในวันอันใหญ่ยิ่งนั้นที่พระเยซูกำลังจะกลับมาเพื่อจะล้มโต๊ะประชาชาติที่เขาเองนั้นยกอวัยวะให้กับการชั่วเขาเอาอวัยวะไปกราบไหว้บูชารูปเคารพเขาเอาอวัยวะไปทำบาปไปเสพยาไปทำร้ายร่างกายไปลักฆ่าไปทำลายผู้อื่นสร้างความเสียหายสร้างความเสื่อมเสียมากมาย นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าทรงโกรธมากแล้วพระเจ้าก็อยากให้เรากลับใจจากบาปไม่อยากให้เราดำเนินชีวิตเหมือนเดิม ดังนั้นพระองค์จึงต้องมาเพื่อไถ่เราเพื่อจะตายเพื่อจะแลกเราเพื่อจะซื้อเราด้วยชีวิตของพระองค์เพื่อจะให้เรากลับมาเพราะฉะนั้นชีวิตเรามีค่ามากต่อให้ชั่วร้ายแค่ไหน แต่พระองค์ก็ต้องการที่จะกู้เรากลับมาโดยชีวิตของพระองค์ที่สละเพื่อเรา นี่คือความรักของพระเจ้า จึงทำให้เราสามารถได้รับการปลดปล่อยและเป็นไถ่ได้เพราะความรักของพระเยซูมาถึงท่านและทันเวลาเสมอเพราะฉะนั้นเมื่อเราตอบสนองความรักพระเจ้ายอม ให้พระเจ้าเข้ามาครอบครองใจเรายอมที่จะเป็นวิหารของพระเจ้าให้พระเจ้าประทับอยู่ในร่างกายของเราพี่น้องเราต้องยอมเปลี่ยนตัวเองยอมกลับใจจากความบาปในอดีตเดิมๆยอมที่จะทิ้งสิ่งที่เป็นความบาปแล้วละเลิกจากสิ่งที่เป็นความบาปและไม่ยุ่งเกี่ยวกับบาปอีกต่อไป พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่า พวกฟาริสีนั้นโกรธแค้นเคือง เพราะว่าพระเยซูเองนั้น รักที่จะให้เด็กมาสรรเสริญ หรือพระเยซูก็กระทำสิ่งที่ เป็นหมายสำคัญอัศจรรย์รักษาคนตาบอด ช่วยคนให้ให้ตาให้ตาหายบอดช่วยคนง่อยอะไรต่างๆซึ่งพวกปุโรหิตหรือธรรมจารย์พวกนี้ก็เห็นการอัศจรรย์เนี่ยแต่ว่า เขาก็ไม่รู้สึกพอพอใจ กับพระเยซูเพราะว่าเขาเขาเขาต้องจ้องจับผิดแล้วก็ต้องการที่จะ อายัดเพื่อจะเอาพระเยซูไปฆ่าเพราะว่า พระเยซูโดดเด่นแล้วก็พระเยซูนั้นดังมากตอนนั้นแล้วก็ช่วยเหลือคนจนทำให้พวกนักการศาสนาในอดีตเนี่ย คนไม่ศรัทธา คนไม่ศรัทธานอกจากคนไม่ศรัทธาเนี่ยพระเยซูก็มาเพื่อคือเปิดโปงอะอะไรที่มันไม่ดีสำหรับคนเหล่านี้นะทำให้คนเริ่มเริ่มที่จะ มีความเชื่อถือน้อยลงกับคนเหล่านี้ก็ทำให้ผลประโยชน์ของเขาอะเสียไป ทำให้เขาจะต้อง วางแผนฆ่าพระเยซูให้ตายหาทางที่จะอายัดพระเยซูให้ได้สุดท้ายพระเยซูก็ถูกตรึงกางเขน ด้วยคนเหล่านี้แหละแต่ก็เป็นแผนการที่ดีของพระเจ้าว่าเมื่อพระองค์จะช่วยเราให้รอดบาปได้นั้นพระองค์จะต้องตายเพื่อไถ่บาปเราก่อน และเมื่อพระองค์ตายแล้วพระองค์ก็จะฟื้นขึ้นมาจากความตายในวันที่สามนี่คือชัยชนะเพราะฉะนั้นพระองค์ตายแล้วฟื้นพระองค์ไม่ได้แพ้แต่พระองค์ชนะคือการตายไถ่แล้วฟื้นคืนพระชนเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าเราเชื่อ ว่าเราเป็นของพระเจ้าแล้ว พระเยซูฟื้นคืนพระชนและพระองค์อยู่ในชีวิตของท่านพระองค์เป็นพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของท่าน เมื่อท่านขอสิ่งใดท่านจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าและชีวิตของท่านจะไม่ตกอยู่ในหลุมดำแห่งความบาปอีกต่อไปท่านก็จะมีชีวิตขึ้นใหม่ด้วยเหมือนกันท่านก็จะบังเกิดใหม่ด้วยเหมือนกันสิ่งเก่าๆก็จะล่วงไปจากใจของท่านและพระเจ้าจะประทานสิ่งใหม่ในชีวิตของท่านแน่นอนเพราะว่าพระเยซูฟื้นจากความตายฉันใดวันนี้พระองค์คือพระเจ้าของท่านและท่านยอมให้ชีวิตของท่านนั้นเป็นวิหารที่พระเจ้าจะมาสถิตอยู่ในร่างกายของท่าน ดังนั้นชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมเมื่อพระเจ้าสถิตอยู่ความคิดของท่านจะเปลี่ยนไป คำพูดท่านจะเปลี่ยนไปท่าทีท่านจะเปลี่ยนไปเป้าหมายแรงจูงใจทุกอย่างที่ท่านเคยทำที่มันไม่ดีจะเปลี่ยนไปหมดเลย พระเจ้าจะนำความชอบธรรมมาสู่ชีวิตของท่านแล้วเอาอวัยวะทุกส่วนในชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็น มือแขนขาดวงตาหูปาก หรืออวัยวะใดๆก็ตามทุกส่วนพระเจ้าจะให้อวัยวะเหล่านี้ เป็นอวัยวะที่ชอบธรรมทำการชอบธรรมของพระเจ้าทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราตระหนักว่า พระเจ้าต้องการอยู่ในเรา และตัวเราเป็นวิหารของพระเจ้าถ้าเราตระหนัก เราจะไม่ปล่อยปละละเลยร่างกายของเรา เราจะไม่ปล่อยปละละเลยให้ความบาปมันอยู่ในชีวิตของเรานานเราต้องรีบเคลียร์ เราต้องรีบเคลียร์ใจของเราให้สะอาด เพื่อพระเจ้าเองนั้นจะได้เข้ามา ประทับอยู่ แล้วเมื่อพระเจ้าประทับอยู่พี่น้องคะ สิ่งชั่วร้ายมันก็อยู่ในร่างกายของเราไม่ได้ ความบาปอำนาจมืด สิ่งชั่วทั้งหมดมันไม่สามารถเลยที่มันจะอยู่ในร่างกายท่านได้ มันจะไม่สามารถมาครอบงำท่านได้อีกต่อไปเพราะว่าพระเยซูได้ปลดปล่อยท่านแล้วท่านเป็นทาสแห่งความชอบธรรมแล้วท่านไม่ได้เป็นทาสบาปแล้ว มันไม่สามารถครอบงำท่านให้ท่านทำบาปตามความประสงค์ของพวกมันได้อีกต่อไปเพราะว่าพระเยซูเองนั้นทรงอยู่ในท่านและพระองค์ทรงฟื้นจากความตายแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้พี่น้องรู้ว่าพระเจ้าของเรานั้นรักเรามาก พี่น้องลองดูนะว่าพระพระองค์เป็นพระพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์น่ะแต่พระองค์อยากจะมาอยู่ในท่านน่ะ พระองค์และพระองค์ก็เรียกท่านว่าท่านคือวิหารของพระเจ้าด้วย พี่น้องลองนึกดูว่านี่คือสิทธิพิเศษแค่ไหน ที่พระเจ้าทรงเห็นคุณค่าท่าน แล้วอยากที่จะมาอยู่ในท่าน อยากอยู่ในท่านพระเจ้ารักท่านนะ พระองค์ไม่สนใจหรอกว่าท่านร่างกายท่านจะเป็นอย่างไรแต่พระองค์อยากให้ท่านรู้ว่าพระองค์เห็นคุณค่าท่าน พระองค์อยากจะอยู่กับท่านพระองค์อยากจะปกป้องคุ้มครองท่าน พระองค์อยากจะสร้างชีวิตของท่านขึ้นใหม่พระองค์อยากที่จะเอาสิ่งไม่ดีออกไปจากท่านและพระองค์จะประทานสิ่งใหม่ในชีวิตของท่าน พี่น้องเวลาเรามีลูกแล้วลูกเราโตแล้วแล้วลูกเราต้องเรียนหนังสือที่ไกลลูกเราอยู่หอพี่น้องอยากจะไปอยู่เป็นเพื่อนลูกไหมคะ ความรู้สึกนี้ พี่น้องพอจะเข้าใจใช่ไหมว่าอยากจะไปอยู่กับลูกทั้งที่ห้องแคบ แต่ก็อยากไปอยากจะไปคอยเคลียร์บ้านให้ลูกอยากจะไปทำความสะอาดห้องน้ำให้ลูกอยากจะอยู่เป็นเพื่อนลูกกลัวลูกเหงาอยากจะไปคอยเตรียมอาหารให้ลูกอยากจะอยู่กับลูกพี่น้อง พี่น้องรู้ไหมว่าความรู้สึกเนี้ยเป็นความรู้สึกของพระเจ้า พระเจ้าก็อยากจะอยู่กับท่านพระเจ้าก็อยากจะอยู่ในบ้านของท่าน ก็คือพระเจ้าต้องการอยู่ในใจของท่าน พระเจ้าพระองค์ต้องการอยู่ในวิหารก็คือพระเจ้าต้องการอยู่ในร่างกายท่าน เพื่ออะไรเพื่อจะเคลียร์ท่าน เพื่อจะเอาบาปเพื่อจะเอาสิ่งปฏิกูลเพื่อที่จะเอาสิ่งที่มันหมักหมมสิ่งที่มันชั่วร้ายออกไปจากท่านนี่คือความรักของพระเจ้า ไม่อย่างนั้นท่านจะไม่สามารถเป็นคนใหม่ได้เลยถ้าสิ่งเก่าไม่ถูกเคลียร์ พระเจ้าต้องการสร้างท่านให้ท่านเป็นคนใหม่บังเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านบังเกิดใหม่พี่น้องความคิดของท่านจะเปลี่ยนไป เป้าหมายของท่านจะไม่อยู่เพื่อตัวเองต่อไป แรงจูงใจของท่านจะไม่มีแรงจูงใจเพื่อผลประโยชน์ตัวเองต่อไปถ้าท่านบังเกิดใหม่นะและท่านจะรู้ว่า ท่านจะเปลี่ยนความคิดจะเปลี่ยนคำพูดจะเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตจะเปลี่ยน และท่านก็จะรู้จักบั้นปลายชีวิตของท่านด้วยว่าท่านจะไปที่ไหน และท่านจะไม่ดำเนินชีวิตแบบเช้าชามเย็นเย็นชามแน่นอนแต่ท่านจะดำเนินชีวิตแบบมีเป้าหมายและท่านจะรู้ว่าท่านจะทำอะไร ท่านจะช่วยใครท่านจะหนุนน้ำใจใครในแต่ละวันท่านจะทำอะไรที่จะมีผลในฝ่ายวิญญาณท่านจะทำอะไรที่มีผลทำให้จิตวิญญาณของท่านเองและพี่น้องได้รับการอวยพระพรและเติบโตและจำเริญขึ้นท่านจะรู้ เมื่อพระเจ้าอยู่ในท่านท่านจะรู้ ว่าท่านควรจะทำอะไรในแต่ละวันเพราะว่าพระเจ้าเองนั้นจะเล้าท่าน พระเจ้าจะเคลื่อนท่านพระเจ้าจะนำท่านให้ท่านยกหูโทรศัพท์ไปหาใครให้ท่านไปเยี่ยมใครให้ท่านอธิษฐานเผื่อใครให้ท่านได้อ่านพระคัมภีร์ตอนไหนพระเจ้าจะพูดกับท่านตลอดเวลานี่แหละคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในท่านที่ท่านเองนั้นเป็นวิหารของพระองค์เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพี่น้องอยากให้พระเจ้ามาประทับอยู่พี่น้องต้อง ชำระวิหาร พี่น้องต้องล้มโต๊ะชีวิตของท่านก่อนพี่น้องต้องเคลียร์ท่านก่อนพี่น้องต้องล้มกระดานความบาปทุกอย่างออกไปให้หมด พี่น้องต้องกลับใจจากความบาปทุกอย่างให้หมดใครที่ยังมีรูปเคารพใครที่ยังมีเครื่องรางของขลังเอาออกให้หมดพี่น้องเคลียร์ออกให้หมดใครที่เคยไปทำบาปอะไรไว้ปัจจุบันนี้ยังทำอยู่ก็กลับใจเลิกทำเดี๋ยวนี้ ใครที่ยังมีอบายยังอ่าอบายมุขอยู่ยัง ทำสิ่งที่ที่ไม่ถูกน้ำพระทัยพระเจ้าถือวิทยาคมเสี่ยงโชคเสี่ยงลางเสี่ยงทายอะไรต่างๆที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเคลียร์ออกให้หมดพระเจ้าบอกแบบนี้ เคลียร์ออกให้หมดพระเยซูไม่ต้องการ พระเยซูไม่ต้องการให้วิหารนี้สกปรก พระเยซูต้องการให้วิหารเป็นที่ประทับของพระเจ้าองค์เดียวพระเจ้าเท่านั้น อย่าเอาวิหารมาเป็นซ่องของพวกโจร เหมือนกับ พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของขูดรีดขูดเนื้อเอาเปรียบกันแล้วทำอย่างนี้ในวิหาร ซึ่งมันไม่คู่ควรเพราะฉะนั้นวันนี้ ร่างกายของท่านเป็นของพระเจ้าแล้วถ้าท่านยังทำบาปอยู่ทั้งๆที่พระเจ้าก็อยู่ในร่างกายของท่านและท่านก็ยังทำบาปอยู่อ่ะพี่น้องนึกดูดูว่าพระเจ้าจะรู้สึกยังไง พระเจ้าจะรู้สึกยังไง พระเจ้าอยู่กับท่าน ตลอดแล้วมองท่านตลอดแต่ท่านก็ยังทำบาปโดยที่ ท่านไม่ไม่ไม่ยำเกรงพระเจ้า ไม่ได้ตระหนักเลยว่าพระเจ้าอยู่แล้วพระเจ้าก็ดูอยู่ด้วย ในคำพูดต่างๆหรือความคิดต่างๆที่ท่านกำลัง กำลังทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอยู่ทั้งที่พระเจ้าประทับอยู่เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องในค่ำคืนนี้ว่า ท่านคือวิหารของพระเจ้า จงตระหนักและเตรียมตัวเตรียมชีวิตของท่านและชำระชีวิตของท่าน ให้ชีวิตของท่านเองนั้น สว่างไสว เป็นดั่งท่อพระพรของพระเจ้าเป็นสง่าราศีของพระเจ้าให้สมกับที่พระเจ้าประทับอยู่ในท่านได้ได้ และเมื่อท่านตระหนักแบบนี้ท่านจะยอมจำนนและท่านจะเปลี่ยนแปลงโดยการกลับใจจากความบาปของท่านและพระเจ้าจะสร้างท่านขึ้นใหม่ ผู้ที่กลับใจคือท่านแต่ผู้ที่สร้างท่านขึ้นใหม่คือพระเจ้า วันนี้เราไม่สามารถสร้างตัวเราให้เติบโตได้แต่หน้าที่ของเราคือการทิ้งสิ่งเก่า มันไม่ยากเลยที่เราจะทิ้งสิ่งเก่า มันง่ายกว่าการสร้างสิ่งใหม่ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องทิ้งสิ่งเก่า แต่พระเจ้าจะเป็นผู้สร้างสิ่งใหม่ในท่านแต่ถ้าวันนี้ท่านอยากที่จะให้เห็นการสร้างขึ้นใหม่แต่ท่านยังไม่ยอมทิ้งสิ่งเก่า สิ่งใหม่ก็ยังยังมาไม่ถึง สิ่งใหม่ก็ยังถูกสร้างไม่ได้จนกว่าท่านจะทิ้งสิ่งเก่าและยอมจำนนต่อพระเจ้า และชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิม ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในค่ำคืนนี้นะคะเอเมนค่ะ